มาตลอดว่าเป็น แม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ย ไอ้คำว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวมันคืออะไรอะพี่ใช่ไหมล่ะ กับเติ้ลก็คนที่ติดตามกันจริงๆก็จะรู้ว่าเติ้ลมันก็เป็นน้องที่น่ารัก ก็ให้เกียรติเราเสมออะไรเงี้ย บางคนก็คิดเกินเลยเนาะเข้าใจด้วยความเล่นลิเกกันเยอะอะไรเงี้ย บางคนก็แม่คนเฒ่าคนแก่ก็คิดจริงจังอะไรเงี้ย ไปถึงขั้นแบบไปดูดนมนู่นนี่นั่นที่เห็นเติ้ลพูดอะไรเงี้ยขวัญก็ บางทีมันก็นะที่เขาก็เยอะเกินอะไรเงี้ย ทำไมตัวนิดเดียวเหรอเติ้ลอะไรเงี้ยเติ้ลมันก็บอกผมไม่ค่อยได้กินนมครับตอนเด็กๆ
มีแม่ถามว่าธนาคารอะไรคะ
แล้วทำไมไม่กินนมแม่ยี่หวาเหรอว่าอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติเราอะไรเงี้ย ไทยพาค่ะพี่บุญมาแอปม่วงไทยพาค่ะ ก็เนาะ เห็นแก่ความรู้สึก ของขวัญของเด็กหน่อยอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องถามอยากรู้หรอก
เธอ power bank วะ
แม่ขวัญยังไม่ถามเลย
ไหนหอมมาชิมหน่อยสิ
ครอบครัวขวัญยังไม่ถามเลย แค่แสดงความยินดีก็พอเขายินดีด้วยเขาโอเคก็พอแล้ว
อร่อยหรือเปล่า ให้แม่ขวัญชิมไหมชิมไหม
<laughs> ไม่ได้ซีเรียสนะ
จะเที่ยงกว่าปะ
จำเวลาไม่ได้แต่ว่ายังไม่ได้กินอะไรอย่างนั้นเนี่ยก็เลยเดี๋ยวนี้ไม่จดเวลาแล้วกะเอา
เที่ยงกว่า ไปวางกินดีๆเดี๋ยว
สวัสดีค่ะพี่กมลรัตน์อุ่นใจ
ตกรถ อย่า
สวัสดีค่ะพี่อ๋อย
ไปชนเด็กไปวางกินดีๆถึงใจเบาหวาน
กินอะไรเบาหวานเด้อ ไปผ่านอยู่กับครอบครัวที่รักใช่ค่ะเนี่ยอยู่กับ พี่ๆที่รักเราดีกว่าเนี่ยทุกคน มันต้องมีแหละสักคนหนึ่งเนาะที่ไม่เข้าใจอย่างเงี้ย
ตัวแม่เอาบัญชีมาหรือเปล่าแม่
เราก็ เอา คนที่รักเราเข้าใจเราดีกว่า
เอาสมุดบัญชีมาหรือเปล่าแม่ต้องไปทำธนาคารไทยพาณิชย์อะ
รอเลี้ยงออนไลน์เนาะพี่เนาะ <laughs> เติ้ลก็น่ารักไม่ติดเติ้ลมันก็เป็นเด็กที่น่ารัก เป็นน้องที่น่ารักค่ะ ตุงค่านมแพมเพิร์สให้ยี่หวากันดีกว่าใช่ ช่วยกันเลี้ยงยี่หวาดีกว่า วันนั้นยี่หวาให้เลขถูกเปล่าโอ
ว่าขอใส่ชาร์จหน่อย้ดิ
ไปออกลาวค่ะพี่ ไปออกลาว
ว่าขอใส่ชาร์จหน่อย
สงสัยยี่หวาไม่ชอบไทยออกลาวตลอด
แบตจะหมดอ่ะ
ปี้ใครตรงให้ อย่าพิมพ์คำว่าห่วยนะ ไข่มุกหมดตัว ก็เล่นอะไรขนาดนั้นน่ะ แต่ว่าไปได้ไข่มุกไปได้ลาวคืนมา6 ใบเทา
เสียไปประมาณ
ไม่หรอกก็ไข่มุกมันจับเซียมซีไงเสี่ยงเซียมซีได้2 ซีขวัญก็เสี่ยงได้2 ซี
เสียไปประมาณ30
<laughs> เขากะโป้งป้างเลยมั้ง กะบึมบัมเลยมั้งไข่มุก พี่เช้าได้ลา2 รอบเห็นไหมน่ารัก ยี่หว่า